ดูดวงชาวราศีพฤษภ หนีมาหลายชาติ เทวดายังตามไม่หยุด นะครับ ท่านอดีตชาติเคยเป็นคู่ครองกันมาก่อน นะครับไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือเป็นชายฟังคลิปนี้อยู่นะครับถ้าท่านเป็นหญิง นะครับในชาตินี้ก็บ่งบอกถึง นะครับเทวดาตามติดท่านไม่หยุด ถ้าท่านเป็นชายฟังคลิปนี้อยู่ ก็แปลว่านางฟ้าตามติดท่านไม่หยุด เพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาท่านพยายามหนีหลบหลีกซ่อนเร้น เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเกิดขึ้นในโชคชะตาอย่างงอนให้เยอะเลยครับหายงอนเถอะ ครับผม โชคชะตาของท่านเทวดาตามคอยช่วยนะครับผมงอนไปกี่ภพกี่ชาติล่ะ ในโชคชะตายังตกตำแหน่ง The Star แสงสว่างมนจันทราเทวดาตามช่วยสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่ง The Sun ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัส ติดกับดักมนเสน่ห์มนจันทรา นับสี่ไม้เท้าบังเกิดขึ้นลื่นเริงสังสรรค์เป็นไปได้ด้วยดีสุขสมสมหวังดังใจหมายสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้าง สนับสนุน ค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ไม้เท้าบังเกิดขึ้นในโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่งการส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ในการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาเป็นไปตามแบบแผนประเพณีวงล้อแห่งวัฏจักร นะ Wheel of Fortune บังเกิดขึ้นในโชคชะตา การมองการไกลการวางแบบแผนอย่าให้เจ็บซ้ำซ้อนจะเกิดขึ้นในโชคชะตา มีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย ถ้าใครบางคนใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลกับท่านให้ท่านยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆอย่าไปยอมแพ้ ให้ท่านมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดถึงแม้ท่านจะสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้ ก็อดทนอดกลั้นเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์รวยโชคพลิกเปลี่ยนแปรผัน การที่ท่านได้จะพลิกเปลี่ยนแปรผันอาจจะมีสิ่งต่างๆที่เข้ามาขัดขวางปีศาจหมู่มารนางมารร้ายนางปีศาจจิ้งจอกเก้าหาง อัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตา จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่ง The Lover ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราตกตำแหน่งพระราชาแห่งเหรียญ ท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาตกตำแหน่ง The Fool ท่านได้รื่นเริงมีคนประจบประแจงเลียแข้งเลียขาเอาอกเอาใจท่านเป็นพิเศษแต่การตัดสินใจอย่างน่ากลัวจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน เขาเรียกว่าปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งเอเมอรัล นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า นะผมเหรียญใหญ่บัลล่มเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาแบบนี้ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองจะรวยเลยรวย นะครับถึงแม้จะเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชู นะผมจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดอัศวินขี่ม้าถือถ้วยทอง ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีในโชคชะตาดวงชะตาจะพลิก เปลี่ยนแปรผัน นะผมให้ท่านใช้โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล นะครับในโชคชะตา ดวงชะตายังตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายเหมือนโดนบีบบังคับเลย ซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญพระราชานั่งบนบัลลังก์ได้รับส่งมอบถ้วยทอง วันนั้นจะตกตำแหน่งถ้วยทองเนี่ยท่านอย่าไปสนใจกับทุกสิ่งทุกอย่าง เอาเหมือนกับปัญหาต่างๆที่เรียกว่ายาจก ครับอดทนอดกลั้นได้มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตา ครับผมทำให้ท่านรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวปัญหาต่างๆให้รีบคลี่คลาย ปรับปรุงเป็นไปได้ด้วยดีตกตำแหน่ง The Lover ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทรา
ราศีพฤษภเป็นราศีที่มีดาวพฤหัสบดีโคจรผ่าน ในเดือนนี้ส่งผลให้ชาวราศีพฤษภมีโชคลาภ และโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตแต่ก็ต้องระมัดระวังในบางเรื่องเช่นกัน ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างชัดเจน โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสาร การประชาสัมพันธ์ หรืองานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ จะได้รับโอกาสในการแสดงฝีมือ และความสามารถของตนเองอย่างเต็มที่ ดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านราศีของคุณจะส่งเสริมให้คุณมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นกล้าที่จะนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ต่อผู้บังคับบัญชาหรือลูกค้า ซึ่งมีโอกาสสูงที่จะได้รับการตอบรับที่ดีอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังในการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานหรือผู้ใต้บังคับบัญชาเนื่องจากอาจมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นได้ง่าย สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการสมัครงานหรือสัมภาษณ์งานโอกาสที่จะได้งานที่ตรงกับความต้องการมีสูงมากแต่ควรพิจารณาข้อเสนอต่างๆอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ ด้านการเงิน ในแง่ของการเงินชาวราศีพฤษภจะมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในเดือนนี้อาจมาจากการได้รับโบนัส การเลื่อนตำแหน่ง หรือมีรายได้เสริมจากงานพิเศษ นอกจากนี้ยังมีโอกาสได้รับเงินก้อนจากการลงทุนที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามดาวเสาร์ที่โคจรผ่านราศีกุม อาจทำให้มีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านหรือทรัพย์สิน จึงควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบและสำรองเงินไว้สำหรับเหตุฉุกเฉิน การลงทุนในเดือนนี้ควรทำด้วยความระมัดระวังแม้จะมีโอกาสทำกำไรได้ดีแต่ก็มีความเสี่ยงสูงเช่นกัน ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียดก่อนตัดสินใจลงทุนในสิ่งใหม่ๆ ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีพฤษภที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองดาวพฤหัสบดีจะช่วยเสริมสร้างความจำและความเข้าใจในบทเรียนได้ดียิ่งขึ้น ทำให้สามารถจดจำเนื้อหาและนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเริ่มต้นเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นภาษาต่างประเทศทักษะทางเทคโนโลยีหรือการพัฒนาตนเองในด้านต่างๆ การเข้าร่วมสัมมนาหรือคอร์สออนไลน์ จะช่วยเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ได้เป็นอย่างดี สำหรับนักเรียนนักศึกษาที่กำลังเตรียมตัวสอบควรวางแผนการอ่านหนังสือ และทบทวนบทเรียนอย่างเป็นระบบเพราะจะช่วยให้สามารถจัดการกับเวลาและเนื้อหาที่ต้องเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านการค้าขายและธุรกิจ สำหรับชาวราศีพฤษภที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ยอดขายและรายได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความงามแฟชั่น หรืออาหาร จะได้รับความนิยมเป็นพิเศษ ดาวพฤหัสบดีจะส่งเสริมให้คุณมีไอเดียใหม่ๆ ในการพัฒนาสินค้าหรือบริการ ซึ่งจะได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้านอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารหรือเทคโนโลยี อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในเรื่องของการทำสัญญาหรือข้อตกลงทางธุรกิจ ควรอ่านรายละเอียดอย่างถี่ถ้วน และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจลงนามเพื่อป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ด้านความรักและความสัมพันธ์ แม้ว่าเดือนนี้จะเน้นหนักไปทางด้านการงานและการเงินแต่ความรักและความสัมพันธ์ ก็ยังเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชาวราศีพฤษภสำหรับคนโสดอาจมีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจผ่านการทำงาน หรือการเรียนแต่ควรใช้เวลาทำความรู้จักกันให้มากขึ้นก่อนที่จะตัดสินใจเริ่มต้นความสัมพันธ์ สำหรับคู่รักที่อยู่ด้วยกันมานานอาจมีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้ เนื่องจากต่างฝ่ายต่างยุ่งกับการงานของตนเองควรหาเวลาพูดคุย และทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น สรุป เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีพฤษภ ในหลายๆด้าน โดยเฉพาะด้านการงานและการเงิน ซึ่งจะมีความก้าวหน้า และโอกาสใหม่ๆเข้ามาอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารและการตัดสินใจในเรื่องสำคัญควรพิจารณาอย่างรอบคอบและรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นประกอบการตัดสินใจด้วย การใช้ชีวิตอย่างมีสติและรู้จักวางแผนจะช่วยให้คุณสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถใช้ประโยชน์ จากโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิตได้อย่างเต็มที่ทั้งนี้อย่าลืมดูแลสุขภาพกายและใจควบคู่ไปด้วยเพื่อให้พร้อมรับมือกับความท้าทายและโอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตตลอดทั้งเดือน ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีพฤษภที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นคุณและคู่ของคุณจะมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น อาจเป็นการวางแผนท่องเที่ยวหรือทำกิจกรรมที่ทั้งคู่สนใจร่วมกัน อย่างไรก็ตามอาจมีช่วงที่เกิดความเข้าใจผิด หรือมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันบ้าง โดยเฉพาะในเรื่องการเงิน หรือการตัดสินใจสำคัญสำคัญในชีวิตสิ่งสำคัญคือการเปิดใจคุยกันอย่างจริงใจ และพยายามเข้าใจมุมมองของอีกฝ่าย ช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่เหมาะสมในการแสดงความรักและความห่วงใยต่อกันอาจเป็นการให้ของขวัญพิเศษ หรือจัดเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆเพื่อสร้างความประทับใจการแสดงความชื่นชม และขอบคุณในสิ่งที่คู่ของคุณทำให้จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น สำหรับคู่ที่อยู่กันมานานอาจเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ในการพูดคุยเรื่องอนาคตร่วมกัน เช่นการแต่งงาน การมีบุตร หรือการลงทุนร่วมกันแต่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบ และไม่เร่งรีบตัดสินใจ ในช่วงปลายเดือนอาจมีความท้าทายเล็กน้อยในเรื่องการจัดสรรเวลาระหว่างงานกับชีวิตส่วนตัวควรพยายามหาสมดุลและให้เวลากับคนรักอย่างมีคุณภาพแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆก็ตาม ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีพฤษภที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงที่มีโอกาสพบเจอคนใหม่ๆที่น่าสนใจมากขึ้นโดยเฉพาะจากการทำงานหรือการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมคุณจะรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นและมีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนรอบข้าง ช่วงต้นเดือนเป็นเวลาที่ดีในการเปิดใจและทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ อาจมีคนเข้ามาทักทาย หรือแสดงความสนใจในตัวคุณควรให้โอกาสตัวเองในการพูดคุย และทำความรู้จักพวกเขาก่อนตัดสินใจ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการเลือกคบหาสมาคม โดยเฉพาะคนที่เพิ่งรู้จักผ่านทางออนไลน์ควรใช้เวลาในการทำความรู้จักและสังเกตพฤติกรรมของอีกฝ่ายให้ดีก่อนที่จะเปิดใจมากเกินไป ช่วงกลางเดือนอาจมีโอกาสได้พบกับคนที่ถูกใจ และมีความสนใจคล้ายคลึงกันอาจเป็นจากการแนะนำของเพื่อนหรือการเข้าร่วมกิจกรรมที่สนใจควรแสดงความเป็นตัวของตัวเอง และไม่พยายามเสแสร้งเพื่อเอาใจใคร สำหรับผู้ที่กำลังคบหาดูใจกับใครอยู่เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสม ในการพูดคุยถึงความรู้สึก และความคาดหวังในความสัมพันธ์การสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาจะช่วยให้ทั้งสองฝ่ายเข้าใจกันมากขึ้นและช่วยกำหนดทิศทางของความสัมพันธ์ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ในช่วงปลายเดือนอาจมีเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ที่นำไปสู่การพบรักแบบฉับพลันแต่ควรใช้วิจารณญาณในการพิจารณาความเหมาะสม และไม่รีบร้อนตัดสินใจการให้เวลาในการทำความรู้จักกันอย่างค่อยเป็นค่อยไปจะช่วยให้ความสัมพันธ์มีพื้นฐานที่มั่นคงในระยะยาว คำแนะนำทั่วไปสำหรับเรื่องความรัก ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดสิ่งสำคัญที่สุด ในเดือนนี้คือการรัก และเข้าใจตัวเองก่อน ใช้เวลาในการทบทวนความต้องการและเป้าหมาย ในชีวิตของคุณเพื่อให้สามารถสร้างความสัมพันธ์ ที่มีคุณค่าและมีความหมายได้การดูแลสุขภาพทั้งกายและใจก็เป็นสิ่งสำคัญ เพราะเมื่อคุณรู้สึกดีกับตัวเองคุณก็จะสามารถมอบความรักและความเอาใจใส่ ให้กับคนรอบข้างได้ดียิ่งขึ้น สุดท้ายนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเรื่องความรักขอให้เชื่อมั่นในตัวเอง และเชื่อว่าทุกอย่าง จะดำเนินไปในทิศทางที่ควรจะเป็นการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และการเรียนรู้จากประสบการณ์จะช่วยให้คุณเติบโตและพัฒนาความสัมพันธ์ได้อย่างมีความสุขและยั่งยืน